สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาพบกับรถขนาดเล็กไซส์มินิน่ารักน่ารักกับ Daihatsu Hijet S สองร้อย คันนี้นะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ Daihatsu Hijet S สองร้อย คันนี้นะครับ รถปี สองพันแปด นะครับ สภาพรถสวยๆ สภาพไม่ช้ำเลยนะครับ น่าใช้งาน น่าเก็บสะสมมากๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับ หกร้อย ซีซี นะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ สำรวจรายละเอียดภายนอกกันก่อนเลยนะครับ สีรถก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวถังสวยๆ ตัวถังเดิมๆนะครับ มั่นใจได้เลยอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับ สีเงาสวยทั้งคันนะครับ ก็ในส่วนของยางนะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ ปีอาจจะไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่รถใช้งานน้อยดอกลึกมากๆเลยนะครับ รถแทบจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ามานะครับ รถก็หน้าหลังเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ไฟคู่หน้าสภาพสวยๆนะครับ ไม่ชำรุดนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ด้านหลังก็ตะเข็บสองฝั่งเดิมๆนะครับผม ไฟท้ายก็สภาพสวยนะครับ ไม่แตกหักไม่ชำรุดเช่นกันนะครับ ภายในนะครับ ด้านเบาะคู่หน้านะครับ สวยสะอาดน่าใช้งานมากๆนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ ไม่โทรมนะครับ พวงมาลัยสภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ พวกแผงคอนโซลนะครับ หน้าปัดยังใสอยู่นะครับ คอนโซลไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับผม แผงประตูก็สวยมากๆ เปิดประตูข้างนะครับผมก็ด้านหลังก็จะมีเบาะนั่งอยู่หนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ประตูสไลด์สองฝั่งนะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ภายในเบาะหนึ่งตัวสามารถพับได้นะครับ ในกรณีที่ ต้องการบรรทุกของนะครับ นี่ในการขนของนะครับ บรรทุกของ ก็จะกว้างมากๆนะครับ คันนี้จดทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะครับ เป็นรถตู้บรรทุกภาษีถูกแสนถูกนะครับ พับเบาะไปแล้วด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้นะครับผมจะเอาไปบรรทุกของขนของ ใส่จักรยานใส่มอเตอร์ไซค์ไปขับขี่เล่นนะครับ หรือจะเอาไปเปิดท้ายขายของขายกาแฟก็เหมาะมากๆนะครับ นี่เป็นสภาพของตัวเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์หัวฉีด หกร้อยซีซีนะครับผม ห้องเครื่องก็แห้งๆเลยไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงนิดนึง นี่ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะครับ เครื่องก็เดินเรียบเดินนิ่งมากๆนะครับ เครื่องไม่มีสั่นเลยนะครับ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยนะครับ พวกวิทยุเครื่องเสียงก็เปิดใช้งานได้ครบทุกอย่างนะครับผม นี่เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่ากิโลนะครับ ก็มาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับผม Daihatsu S สองร้อย คันนี้นะครับผมตั้งราคา เอาไว้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันแปด นะครับ เครื่องยนต์หัวฉีดเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เบาะตัวนี้พับได้ ตัวรถสภาพสวยสภาพน่าใช้งานน่าเก็บสะสมมากๆนะครับ รถคันนี้ไม่ช้ำไม่โทรมนะครับผม เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆนะครับ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในสภาพเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดหมายดูรถได้นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ หากต้องการสอบถามข้อมูลในส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ รถคันนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับผมสามารถตรวจสภาพและโอนที่ขนส่งได้เลยนะครับผมรถจดทะเบียนมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบการรีวิวและนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ